เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม TBK นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Summoner War ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมี monster ที่เป็นลูกรักของผมมาภูมิใจนำเสนอมากๆ ก็คือในเรื่องของวากาบอลธาตุแสงครับทุกคน หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ตัวนี้มันเก่งจังใหญ่เนี่ยจริงๆตัวนี้เป็นตัวแจกนะครับเน้นนะครับว่าเป็นตัวแจกจาก Secret ดันนะครับทุกคนสามารถแตะจับต้องและแตะต้องมันได้แน่นอน ซึ่งส่วนตัวผมเองแอบเสียดายที่กิน skill ให้นางไม่เต็มนะครับดังนั้นเนี่ยนางก็เลยรู้สึกกากมากนะครับผมถ้ากิน skill เต็มจะเก่งมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขอพูดถึง skill คร่าวๆของนางก่อน skill ที่โดดเด่นที่สุดของวากาบอลก็คือ skill ที่ 3 หรือ skill ติดตัว มันเป็น skill ที่โดนเหมือนกับว่าถ้าศัตรูมาโจมตีเราเนี่ยมันจะหักลบ damage 20% นะครับของพรรคพวกวงเล็บของพรรคพวกไม่รวมตัวเอง เอาง่ายๆครับผมตัวเองอ่ะโดนรับ damage 100%เต็มๆฮะแต่พรรคพวกเนี่ยโดนหักลบไป 20% อ่ะสมมุติว่าคุณตีมา100 100นะครับผมหักไปแล้ว 20 ประมาณนั้น คือมันเป็น <laughs> ตัวที่เก่งมาก จะเรียกว่าโคตรเก่งก็ได้นะ เป็น monster ที่แบบหลายคนมองข้ามนะครับผมประมาณนี้แล้วกัน ส่วน skill ของมันเนี่ยดีมาก การใส่ rune ของมันจะบิวแบบ จริงๆ monster ตัวนี้สามารถทำเป็น damage ได้ครับ เรามาดูวิเคราะห์ skill ไปพร้อมๆกัน skill ที่1ของมันเนี่ยจะเป็นการโจมตีธรรมดานี่แหละ แล้วก็เกราะแตก2 turn ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ skill เนี่ยแรงตาม HP สูงสุดของเรา ยิ่งถ้าเราเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับ ยิ่งเอาง่ายๆ โคตรถึกแล้วก็โคตรแรงในจังหวะเดียวกันนะครับผม skill ที่2เนี่ยเป็นการโจมตีด้วยดาบ 2 ครั้ง มีโอกาสเนี่ยครั้งละนะครับผม 50% ในการที่จะลด ในการจะหักดาบศัตรู2 turn skill เนี่ยสร้างความเสียหายตาม max HP สูงสุดของเราอีกแล้ว ง่ายๆนะครับ skill ทุก skill ของมันเนี่ยแรงตาม damage ตาม HP ของเรายิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนั่นเองนะครับส่วน rune นะครับถ้าใครที่อยากจะแบบให้ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบไม่ใช่แค่ support แล้วแบบ tank ๆไปเลยแบบ tank damage แนะนำ HP crit damage HP ครับผมโคตรแรงเลยครับบอกเลยว่าสุดจัด ส่วนตัวผมเองเคย build rune ประมาณนั้น แต่ว่าผมทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็เลยเปลี่ยนสายเป็นสาย def แบบมี damage นิดๆนะครับก็คือสังเกตที่ rune ผมจะมี crit rate ติดมาด้วยก็คือประมาณ 58 ถึงพยายามตอนแรกทำ75 แต่ว่าต้านทานผมน้อยก็เลยบิวได้ไม่สุดมากนะครับผมอ่ะส่วนตัวเองผมใส่เป็นในเรื่องของเลือดแล้วก็ต้านทาน ตัวนี้เก่งในเรื่องของ 3 หัวมากนะครับผมแล้วก็เก่งใน RTA ด้วยแล้วก็ใน Arena Guild War เนี่ยบอกเลยว่าผมเอาไปใช้ค่อนข้างเยอะมากๆตัวนี้เป็น monster ที่มันอาจจะไม่เก่งในเรื่องของดันนะครับมันเก่งแค่ถ้าดันเนี่ยจริงๆมันโดดเด่นแค่3หัว แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของตีคนเอาไป fight กับคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ไปได้เยอะมาก RTA Arena Guild War Secret War ครบครันมากๆ และที่สำคัญตัวนี้เก่งในเรื่องของดันมิติมากครับดันมิติไอ้พวกเวลาตีกับบอสเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้าง top มากๆบอสนะเน้นบอสนะครับผม เป็นตัวที่เก่งมากนะครับบอกเลยว่าเก่งแบบโคตรๆนะครับผมสามารถปั้นและก็ใช้งานระยะยาวได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ไปดูในเรื่องของ replay ใน RTA แล้วกันพอดีผมเพิ่งเคยเจอนะครับผม ที่ดูอีกครั้งนะครับป่ะ นี่ผมเจอทีม cleave หรือทีมสาด damage ที่มันทำให้จบเร็วๆนะครับผมเขาเลือก เป็นโพล่าลมแล้วก็เลือกเป็น damage เลยนะครับส่วนตัวผมใช้เป็นวากาบอลเพื่อที่จะมาลด damage จากเคียวแล้วก็กิฟฟอนธาตุน้ำนะครับผมดูนะปึ๊บปึ๊บสังเกตเลยครับเลือด monster แต่ละตัวผมแบบลดน้อยมากทั้งๆที่เขาก็โจมตีติดคีนะครับผมที่สำคัญก็คือ lead ในเรื่องของ lead วาแสงด้วย lead วาแสงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นHP เพิ่มขึ้นใน 40% นะครับผมดูดาวากาบอลนี่หักดาบได้ด้วยครับผมเป็นตัวที่สามารถทำ damage แล้วก็ทำ เอฟเฟกต์แดงที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผมนี่ชนะแล้วเขากดยอมแพ้ไปแบบชิวๆเลยครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขายื้อเกมไปก็ไม่ชนะเพราะว่าเขาอะผมมี damage 2ตัวจากลูอิดที่มันเป็นสาย def นะครับผมแล้วก็เป็น จะว่ายังไงเนี่ย เป็นสาย def แล้วที่สำคัญก็คือผมมีในเรื่องของวาแสงที่ยังคอยทำ damage ได้ด้วยนะครับผมส่วนในเรื่องการใช้งานนะครับ3หัวเรามาดูว่า3หัวมันจะเก่งจังไดนะครับผมทางปาร์ตี้ก่อนแล้วผมเชิญเพื่อนในกิลเข้าร่วมด้วยนะครับผมเพื่อนในกิลบอกว่าไม่ได้ลงนานแล้วนะครับผมมาน่าจะพร้อมแล้วนะครับผมเราเตรียมตัว fight กันได้เลยครับทุกคนเอ้ยดีต้าทาน เขาเป็น bot พี่ <laughs> เขาเป็น bot เอา lead speed ดีกว่านะผมว่า แต่ว่าเอ้ยพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผมทุกคนแต่ว่าทีมนี้ผมพูดก่อนว่า rune ผมอาจจะยังไม่แน่นสักเท่าไหร่ดังนั้นก็อาจจะ fail บ้างนะครับผมแต่การใช้งานของมันนี่คือเยอะมากๆนะครับผม มา แชบดูครับผมแต่ว่าพยายามอย่าให้วากาบอลติดในเรื่องของ buff เหมือลอยนะครับหรือพูดง่ายว่าเป็น buff จะเรียกยังไงดีอะเป็น buff ที่ห้าม skill ติดตัวนั่นเองนะครับเป็นตัวที่เป็น buff ที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับผม ซึบซึบนี่อินุน่าจะตบพอได้อยู่นะครับผมแต่ว่าอินุอย่าเพิ่งตบตอนนี้เลยนะครับเพราะว่ามันติดในเรื่องของ buff ดาบอยู่นะครับผม มังกรพ่นแล้วครับพอมังกรพ่นเนี่ยการูด้าเราจะล้าง buff นะครับผมจริงๆการูด้าเนี่ยควรใส่เป็นเนเมซิสทั้งเซตเลยก็ได้หรือจะเป็น EX เนเมซิสก็ได้แต่ส่วนตัวผมชอบเนเมซิสมากกว่ามันเก่งกว่านะครับมันเก่งกว่ามากเลย ฟึบ ชึบ ฟิสตึ๊บแต่การูด้าผมน่าจะใส่ stun ใส่ในเรื่องของค่าแม่นยำค่าต้านทานด้วย40,000นะครับถือว่าตบแรงอยู่ การูด้าผมค่อนข้างมีต้านทานเยอะนิดนึงมันจะทำให้มันจะไม่ติดในเรื่องของ rebuff แดงบนหัวนะครับหรือพูดง่ายว่ามันจะไม่ติดสถานะ stun นั่นเองนะจ๊ะ มาเริ่มตึ๊บแต่ว่าอีนุเมื่อกี้เสียดายที่มันไม่มี buff ดาบถ้ามี buff ดาบน่าจะตบประมาณ 6-7 หมื่นได้เลยมันจะทำให้เคลียร์บอสได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมตึ๊บตึ๊บ มา โอ้โหคนโอ้โหโพล่าลมหยิกแรงมากทุกคนโพล่าธาตุไฟหยิกโคตรแรงเมื่อกี้เลือดหายแบบพวบเลยนะครับผมนี่ก็เป็นทีมบ้านๆนะครับที่ทุกคนสามารถหากันได้ชิวๆแต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำในเรื่องของแมวธาตุลมสักเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> ถือถ้ามันโดนบล็อก skill passive มันก็ตีเบานะครับดังนั้นเอานูมืดลงดีกว่านะครับผมอันนี้เป็นเลเวล5นะครับเวลาที่อยู่สุทธิก็ประมาณนาที27วิถือว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับผมคนลงดานส่วนมากนะครับผมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นนี่ ดันนี้นะครับผมจริงๆลง B5 นี่จะใช้ทีมที่ hardcore ขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันจะนานมากนะครับผม ก็จะเป็นท่าแสงทุกตัวเลยนะครับก็เป็นแต่ว่ามันก็ต้องถึกหน่อยนะครับชึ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 บ แล้วก็ฟรานนะครับผมนี่ แต่ว่าต้องมีเกาะแตกจริงๆเอาฟรานออกแล้วเป็นอินุแสงก็ได้นะจะ work กว่า นะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ นุแสงหรือเป็นคาวเกิร์ก็ได้นะแล้วแต่เลยแต่ว่าส่วนตัวผมเองเอานุแสงเพราะว่ามัน heal ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลบ buff ได้ด้วยในจังหวะที่สำคัญนะครับผม มาที่ผมเอาอเมซอนธาตุแสงลงเพราะว่าเอามารีวิวด้วยนะครับ build damage ค่อนข้างแรงอยู่นะครับมันตีบอสได้ค่อนข้างแรงมากๆอ่ะรู้แค่นั้นนะครับ ดูนะเห็นไหมโดนลด damage ลงค่อนข้างเยอะมากๆครับดูตอนแรกตีถ้าไม่โดนลด damage น่าจะครึ่งหลอดครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม ฟาบฟาบวากบอลเนี่ยพยายามใส่ crit rate ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมแค่คือมันแทงไม่ได้แค่จะให้มันแทงอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องทำ build ไป damage ด้วยนิดนึงนะครับ rune ยังไม่สุดด้วยจริงๆตัวนี้เป็นลูกรักของผมมากๆนะครับผมแล้วก็ rune เป็น rune ที่ไม่ได้เปลืองอะไรมากก็คือในเรื่องของต้านทานแล้วก็เลือดนะครับดีมากๆนะจ๊ะดูดิเกาะแตกได้จุบถ้าเกาะแตกได้ศัตรูฝั่งตรงฝั่งเราก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ อิงก็ให้ครับ 13,000 ขนาดเกาะไม่แตกก็แรงอยู่นะ ตึบก็ให้อินุผมพยายามใส่ให้มันมีค่าแม่นยำเยอะๆเพราะว่าจะได้เกาะแตกลดเกรดแล้วก็ลบ buff ได้นะครับ skill เนี้ยจริงๆอินุต้องการแม่นยำเยอะมากๆนะพยายามทำติดตัวไว้สัก 40-50 ได้จะดีนะครับผม buff ก็ให้ buff แน่ จริงๆมีแม่นยำมันก็รู้สึกแบบดีขึ้นนะมันรู้สึกแบบเอ้ยมันเหมือนกับว่าเราตีเกาะแตกหรือเราตีอะไรแบบเนี้ยเรื่อยๆนะบัม 17,000 นะครับถือว่าก็ได้อยู่แต่ว่ามันไม่มี buff ดาบมันอาจจะช้าๆหน่อยนะครับปึ๊บ อันนี้เราล็อกบอสได้เลยนะครับผมไม่ต้องล็อกอะไรฟึบดึงศัตรูให้ได้นะครับปึ๊บเกาะแตกแล้วเรียบร้อยครับตีบอสทีก็หนักอยู่นะครับทุกคน ดูนะครับดูฟึบนี่ปกติอเมซอนจะต้องตายเลยนะครับผมแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นการให้วากาบอลแสงลด damage ไปด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับผม ฟึบ ตึบ ตึบมาชึบวากาบอลดูนะอเมซอน ตีแบบโคตรแรงนะครับผมชึบ ชึบอันนี้เราสร้างโล่นะครับเดี๋ยวโดนซวยมาโอเคโดนหลับไปครับผม ปึ๊บ ชุบนี่เห็นไหมเลือดยังไม่หมดยังไม่หมดดึง สร้างโล่มาตากขึ้นมาฮิวขึ้นมายิงครับผม เรียบร้อยครับ <laughs> แต่ว่ามันดาบ wave แรกมันง่ายอยู่ครับนี่มันจะยากตรง wave ที่2ครับผมตึบ ตึบ นี่ skill นี้จะแรงมากครับทุกคนฟึบนี่เห็นไหมอเมซอนยังไงก็หายเลยครับเอามารีวิวเฉยๆยังพูดนะครับแต่ว่าพอถึง3ตัวนี้ถามว่าผ่านได้ไหมโอกาสผ่านก็ค่อนข้างมีเยอะมากๆแต่ว่าจะนานโคตรๆนะครับผมเน้นนานมากนะผม อ่ะเดี๋ยวผมตัดไปตอนผ่านเลยแล้วกันโอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงภาพที่เราผ่านเรียบร้อยครับจะสังเกตได้ว่าวากาบอลจะตายนะครับเพราะว่าแน่นอนครับยังไงมอนบอสต้องเอาตัวที่เลือดน้อยอยู่แล้วครับดังนั้นวากาบอลก็เรียบร้อย <laughs> บินนะครับผมจริงๆถ้าอยากให้ผ่านจริงเปลี่ยนตำแหน่งนี้ออกแล้วก็เป็นในเรื่องของตัวนี้แทนจะ work มากๆครับนี่ จะดีขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าเราควรใส่ในเรื่องของ lead ต้านทานเข้าไว้เพราะว่าจะทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำในเรื่องของ debuff แดงไม่ได้ครับแต่ถ้าอยากให้เร็วๆก็เน้นไปทางในเรื่องของอันนี้ก็ได้ damage ก็ได้แต่ส่วนตัวผมชอบเป็นอันนี้ดีกว่าต้านทานดีกว่ามันจบค่อนข้างชัวร์ดีนะครับผมโอเค นอกจากนี้มันสามารถลงไอ้ตัวนี้ได้นะครับผมนี่เก่งมากครับไม่ใช่ตรงนี้นี่จริงๆลง B5 นะครับผม ตัวเนี้ยไอ้บอสเนี้ยมันจะตีแรงมากๆนะผมแนะนำนะครับให้เป็นตัวแท้ง1ตัวนะครับสำหรับใครที่ลงไม่ไหวนะครับผมแล้วก็เป็นอินุก็ได้แต่ว่าอินุเนี่ยผมยังไม่แนะนำเพราะว่า rune มันยังไม่สุดนะครับผม ก็จริงๆเอาพยายามจริงๆด่านนี้มันล็อกคือ monster 4ดาวเท่านั้นนะครับนี่เราสามารถใช้เซตเดิมได้ไหมได้ครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมเองไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะจบช้ามากๆเลยนะครับ แล้วก็จริงๆถ้าลงเอาตัวนี้ไปแทนเอาไปตัวนี้ไปก็ได้นะครับแต่ว่าต้องแทงนิดนึงนะจ๊ะโอเค นี่ปุ๊บเราสามารถเลือกแบบนี้ได้นะครับผม ดูนะเดี๋ยวแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าไอ้ตัวนี้มันจะตบได้แรงขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าผมยังบิวรูนให้นางไม่สุดนะครับผม เอาเป็นตัวไหนดีนะที่เล่นดีๆอ่ะตัวนี้ก็ได้นะครับผมนี่ เป็นลีดนี่นะครับไป จริงๆมันเอาไปใช้งานได้ค่อนข้างกว้างมากสำหรับวากาบอลแสงเนี่ยถ้าเราเจอ damage ที่จัดจ้านเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ผ่านแน่ๆเอาตัวนี้ไปยืนค้ำมันจะช่วยอะไรเราได้เยอะมากๆนะครับผมนี่ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ผม เน้นเป็น play safe นิดนึงนะมันจะทำให้ช้าหน่อยนะครับแต่ว่าค่อนข้างชัวร์มากๆสำหรับทีมนี้นะครับผม ฟาดตับ แรงแรงอยู่ ปั๊บ บับก็ให้โอเคแต่ว่าทีมนี้จะจบค่อนข้างไวมากเพราะว่าด้วยความที่ว่าไอ้สลัดไอ้ไม่ใช่ไอ้นินจาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีแรงโคตรๆนะครับผมบับก็ให้ ซึบ ชุบได้ก็ชุบไป บึ๊บมาตึ๊บเห็นไหม ซึบซึบข้อดีของแสงมืดก็คือมันจะเป็นตัวที่ทำ damage เสมอกับทุกท่าทำให้เวลามันตีเนี่ยโอกาสจะติดคีมันเยอะมากๆนะครับผมจุ๊บปึ๊บ นี่ นี่ ฟาดตับก็ให้โอเค เป็น monster ที่ผมรู้สึกว่าอาจจะนานหน่อยแต่ว่าก็คุ้มค่ากับการปั้นมากๆนะครับผมฟาดก็ให้ ปึ๊บก็ให้ธาตุไฟคีธาตุน้ำแม่งโคตรสุดโอเคบอสมันเป็นธาตุที่ผมต้องเอาธาตุไฟลงเยอะเพราะว่าบอสมันเป็นธาตุลมนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะ build damage ได้ค่อนข้างแรงมากถ้าเราธาตุน้ำไปนะครับผมจริงๆผมแนะนำเป็น2ธาตุก็คือธาตุแสงมืดแล้วก็ธาตุไฟนะครับหรือธาตุลมก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมชอบธาตุไฟกว่าเพราะว่ามันหาง่าย monster ส่วนมากของผมอ่ะมันจะโดดเด่นที่ธาตุไฟเยอะนะครับผม นี่ แฝบก็ให้นะจ๊ะ โอเคหักดาบบอสได้ด้วยนะครับผม นี่อันนี้เรายังตีเกาะไม่แตกอันนี้มันจะเป็นการร่วมกันตีเห็นไหมเกาะอนุบิดจะหนามากๆครับแล้วที่สำคัญก็คือในเรื่องวากาบอลเนี่ยมันยังลด damage ด้วยทำให้ไอ้เกาะอนุบิดเนี่ยหนาขึ้นไปอีกนะครับผมนี่ดูนะฮิวปึ๊บซึบซึบ ดูนะครับผมดูนะตีแทบไม่เข้าดูดิตีอินุแทบไม่เข้าครับผมแล้วก็ดูอิดไม่ใช่ดูอิดสิอนุบิดจะสร้างเกาะขึ้นมาเรื่อยๆอีกครับดูดิเห็นไหมปั๊บเห็นไหมตายแล้วเรียบร้อยครับจริงๆถ้าอยากให้ผ่านก็เอาคาวเกิลแสงลงก็ได้นะครับผม ฟึบ นี่ อันนี้น่าจะอินุน่าจะตายนะครับผมฟึบ นี่อินุตายแล้วเรียบร้อยนะครับผมฟึบ ทีนี้เราจะหวังพึ่งเกาะแตกจากวากาบอลแล้วทีนี้มันจะหันเล็งเป้ามาที่วากาบอลแล้วเพราะว่าวากาบอลเป็นธาตุแสงนะครับผมปึ้มตบ สลัดผมจะไม่ตายง่ายเพราะว่าสลัดเนี่ยมันจะมี skill อมตะอยู่นะครับนี่ ชึบ ตึม นี่เห็นไหมวากาบอลจะเป็นตัวที่น่าโดน damage แหละทีเนี้ยพับก็ให้ แต่ว่าถ้าทีมนี้จริงๆอัตราการผ่านมันจะต่ำหน่อยนะแต่ว่าถ้าใครที่ทำ rune ถึงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าโอกาสชนะสูงมากๆนะครับผม ฟึบเห็นไหมตึบเรียบร้อยครับแต่ว่าอาจจะนานนิดนึงนะประมาณ 3-4 นาทีได้นะครับผมสำหรับทีมนี้นะฮะโอ้ไม่นานนะ2นาทีต้นๆเองนะครับผม ว้าวถือว่าเร็วอยู่นะจ๊ะส่วน ผ่านได้ครั้งแรกด้วยทุกคน น้ำตาสิไหลส่วนทีมนี้จริงๆสามารถใช้วากาบอลแสงได้ไหมจริงๆก็ใช้ได้นะแต่ว่าผมว่าแม่งตำแหน่งลดคิมันจะ work กว่านะครับ